สังเกตอยู่ไล่หนจังเหลวนี่เคยสังเกตมาเวลาคนเราอะนะมันอีหล่อมสักที่นึงว่ามันมีปัญหาเข้ามาสักที่นึงอะมันจะมีปัญหาที่สองปัญหาที่สามปัญหาที่สี่เข้ามารุ่มข้าวรุ่มข้าวไปในที่เดียวแต่ก็เหยียบว่าโซยนะไม่รู้ใส่เคยเป็นกันบ้างไหม เฮ้นี่คนเราอันแปลกสิ่งนึงนะเวลาเกิดปัญหาหรือว่าเวลาไม่บายใจอะไรชอบเปิดเพลงเศร้าๆเลยนะเฮ้ยถึงมันนักว่าเดิมเลยต้องมาไปเปิดเพลงแต่ไหนว่าเปิดเพลงแบบเต้นโยงโยงโยงลุกลุกนี่ไม่ อกหัก ตกงานมีปัญหาครอบครัวเปิดเพลงเศร้าลงเลยนะ ไอ้ไอ้บ่าวคนนึงเลย อายุ ราวๆนะว่าสักยี่สิบห้าปีได้เลยนะว่าประมาณนั้นแหละมันเป็นหนังที่หลานลาวฮะ พอไปนั่งที่ร้านลาวปุ๊บมันสั่งลาวมา แก้วนึงตั้งอยู่ข้างๆถึงนั่งแบบไม่รู้มันซอยไม่รู้มันถอยอะไรไม่รู้มันเกิดปัญหาอะไรนะนั่งแบบ เฮ้ย สักปักเล่แก้วลาวล่ะ เฮ้ย สักปักหันไปเลยล่ะ เฮ้ย ทนหายใจอยู่ปะนั่นเนี่ยตั้งนานไม่รู้มันซอย หยิบเหล้ามากินกับไม้เบอตั้งอยู่เฉยๆกินเลยล่ะไม่รู้มันซอย จนกระทั่ง คนเมาคนนึง ลุงคนเมาคนนึงเดินเข้ามาหา ถึงก็หยิบแก้วเหล้าหมึกเกือกเข้าไปเนี่ย ไอ้บ่าวคนนั้น ร้อง คือมันทอนนะนะบางที่ร้องเลยแต่มันทอนทอนหยุดไม่ได้ ลุงขี้เมาคนนั้นพอเห็นถึงก็รู้สึกผิดนะไปกินเหล้าเขาเลยถึงแล้ว เออไอ้หนุ่มโอ้โห ลุงกินเหล้าเองแค่แก้วเดียวเองเป็นอย่างนี้เลยเหรอ เอางี้ ไม่ต้องร้องไอ้หนูเดี๋ยวลุงเลี้ยงกลับนิ่งเตะนิ่งเตะนะไอ้นั่นกันยังถอดอยู่เลยเงี้ ถึงที่นี่ ทราบข่าวว่ามันมีปัญหาอะไรวันนี้นะเหตุผลเดี๋ยวมันในโรงพนันอะไรอะย้อนเวลาลบไปแหลกว่าเช้าดูคือแหลกว่าเช้ามันไปทำงานตามปกตินะมันคนทั่วไปถึง บริษัทไม่รู้เกิดอะไรขึ้นว่ามันทุกไส้ได้ว่ามันใส่ไม่รู้มันทุกหยิกออกเออตกงานกี่เล่อะไม่ทันถึงเด็กไม่ทันถึงเที่ยงเที่ยตกงานซะเลยถึงอายุกี่เล่อะประมาณยี่สิบห้าปีเองเพิ่งทำงานไม่นานนี่ตกงานถึงมันก็เดินออกจากบริษัทใช่ไหมเดินไปเดินไป ทางนู้น ยังรู้พลัดพลุ่งลงไปในทางนู้น แค่ขาลาวเดินยิกเยงยิกเยงคือเดินขาไม่ตรงอะนะเพราะมันพลัดรูนู้น เดินไม่เล่ล่ะของ คือคนเราคิดมาเห็นไหมตกงานเดินไม่เล่นี่คือซวยครั้งที่สองเลยครั้งแรกคือตกงานครั้งที่สองตกต่อ สามสินี่เดินเข้าไปเดินพ้นลาดนัดใช่ไหมพบไอ้สาวสวยคนนึงเลยฮะ ใบหน้าใบหน้าเริ่มยิ้มขึ้นมาเลยคิดว่าคนเรามันคงไม่สวยปลอมมันหลายๆหนหรอกใช่ไหมมันก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปประสวนไอ้สาวเฮิดนาเล่สาวคนนึงเซ็กซี่เลยนะใส่เสื้อดิ ไส้เดียวฮะใส่เสื้อไส้เดียวหน้าอกตุ้มๆใช่ไหมพอเดินเข้าไปเคเท่านั้นนะไอ้สาวคนนั้นตดดังตื้อวะ คนต่างลาดนัดหันมาเล่ คนข้างๆหันมาเล่ ไม่ใช่หันเล่สาวนะหันเล่บ่าวนั่นเลย ต้องคนแต่นินทาเนาะ เล่บ่าวนั่นน่ะอยู่มองแมงซกงอกจัดเบลอจริงตดกลางคน คนนู้นล่ะ จัดโยหน้าตากับเบลอเลยมึงเสือกเดินตดเบลออยู่แล้ว ไอ้บ่าวนั้นดับอธิบายว่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมที่ครับดูไอ้สาวดูดูไม่อธิบายไม่ทันคือ หน้าตามันมันตกทอนะมันอยู่มองแมงเลยถึงไอ้สาวนั้นอยู่สวยๆคนไม่คิดเลยว่าไอ้สาวนั้นตดไอ้สาวนั้นเดินป่นไปหน้าตาเฉยเลยตั้งแต่มันตดไซกี่เลยนะถึงไอ้บ่าวนั้นก็ ช่วยครั้งที่สามเลยทุกคนคนอื่นว่าใช่ไหมว่ามันมันตดกลางกลางลาดนัดใช่ไหมก็ก็ไม่รู้ตั้งปลือเลยก็แคบเล่นแล้วกันนี่เล่นก็ไปในร้านเหล้าที่ว่าเนี่ยนั่นเลยที่นี่ถึงมันมานั่งกินเหล้าอยู่เลย ถึงพอทำอีกการกินเหล้าปุ๊บลุงคนนั้นชิงกินเหล้าเสียถึงมันนั่งร้องเลยอะไรเงี้ยร้องไม่ให้ที่ใช่ไหม ถึงที่นี่มันแรงออกมามันบอกมันก็แรงใช่ไหมแรงแรงหวัดใส่แต่มันในร้องมาเนี่ย วันนี้มีเรื่องซวยตั้งหลายอย่าง เนี่ยตั้งแต่ออกมาจากบริษัทตกท่อแถมโดนโดนคนด่าว่าตดกลาง กลางตลาดนัดทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำเลยแล้ววันนี้ล่าสุดเลยสั่งเหล้ามาหนึ่งแก้วกะว่าเอายาพิษยาตายใส่ไปในเหล้าแล้วกินให้ตายตายไปเลยแต่ไม่รู้มีไอ้บ้าคนไหนก็ไม่รู้ แอบเอาเหล้าไปกินเฉยเลย เรียบร้อยแล้วขนาดนั้น ไอ้บ่าวนี้มันเอายาพิษใส่ในเหล้าต้องกินถึงไอ้ไอ้เบลอนั้นลุงคนนั้นกินแทนซะเลยเทนนี่เลยแทนที่จะเป็นไอ้บ่าวนี่ร้องใช่ไหมมันหยุดร้องเลยเลยลุงคนนั้นร้องแทนดังอ้างไงกันนี่เรียบร้อยกันนี่กองเสือกแหละเหล้าก็ตั้งดีๆไปกินของเขาเลย
ไอ้หัวครก